ดูนะครับ นี่ครับ โอ้ย นั่งให้แม่หวีขนครับ โอ้ย อ้วนน่ารักนะครับ เป็นเด็กพระเอกซีรีส์เกาหลีนะครับ โอ้ย หวีนั่งครับ โอ้ย นั่งนะครับ ให้แม่หวีขนครับ โอ้ย มันได้อารมณ์ครับแม่ครับ หวีนะครับ เขกหัวไปเลยครับ กลิ่นแรงนิดหน่อยนะครับ โอ้ย โอ้ย มือครับ มือครับ โอ้ย เอามือจิกครับ โอ้ย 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 แผลนะครับ โอ้ย แผลนะครับ เป็นแผลนะครับ โอ้ย โอ้ย หน้าตาครับ ดูหน้าตาครับ โอ้ย ดูหน้าครับ โอ้ย อันนี้ยังหายใจอยู่ไหมครับ อ๋อ หายใจอยู่ครับ โอเค โอ้ย โอ้ย ความฟินนะครับ โอ้ย ความอ้วนนะครับ หวีทีไขมันกระเพื่อมนะครับ น้องลูก้าน่ารัก น่ารักนะครับ ความเท่นะครับ ทำความสะอาดหมอนนั่งเนาะ ก็คือมันมีรอยอาหาร รอยขนลูก้าอะไรเงี้ย ฉันก็ไปดูดฝุ่น แล้วก็แบบเอาแปรงสีฟันเนี่ยมาขัดออกเนาะ ให้มันสะอาด เออ ฉันก็กำลังจะออกไปตากข้างนอกนะ เออ ฉันก็มองออกไป เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ตัวอะไรนะ เอ๊ะ โอ๊ย นอนหลับแบบจุกๆ นะคะ นอนหลับแบบคนแบบเกือบหล่อนะคะ เออ เออ ความเท่นะคะ เออ เออ